คลิปใหม่มาแล้ว
ขอเสียงให้แน็กชาลีหน่อย นี่ นี่ การควงกระบองของเขาไม่ธรรมดาเหลือเกิน ไม่ธรรมดา ตี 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 เขาฝึกกับการควงกระบองมาตั้ง เป็นระยะเวลานาน วันนี้เขาได้มาโชว์แล้ว ดูทรงผมซะก่อนนะครับผม นี่ วันนี้ หนุ่มจีนหนุ่มจีน
สวัสดีครับผมทุกคนวันนี้มาขายของที่บ้านครูบอลที่บ้านของเด็กชาลีวันนี้รู้สึกดีมาทำอะไรก็ไม่รู้มาทำอะไรตรงนี้ตอนนี้มันไม่ได้ดีเพราะว่าสักพักจะไปหาอะไรมาดื่ม
เอาจริงตอนไหนเนี่ย
เอาเลย
เอาเลยเอาเลย
เอาเลย
เอาที่ผ่านมายังเอาเล่นอยู่นะครับผม
มา
มา มึงนำเลยกูตามดีกว่า
Happy birthday to you.
Happy birthday
โอ้โห
to you. Happy birthday.
เพลงฮิตร้องกันทั่วบ้านทั่วเมือง
Birthday to you.
เฮ้ยวันนี้วันเกิดพ่อผมป่ะ พี่ซันใช่ป่ะ วันเกิดพ่อผมป่ะ เฮ้ยวันนี้
มึงไม่รู้จักวันเกิดพ่อตัวเองไงนะ
ใช่ป่ะ
เอา
ใช่ป่ะ
มาพ่อมาครับ
อ่ะร้องให้พ่อผมหน่อยพี่
Happy birthday to you.
ชื่ออันเฟดพ่อชื่ออันเฟด ทูอันเฟด
Happy birthday ทำไมขี่กูเป็นอย่างนี้วะ
พ่อชื่ออันเฟดขอวันเกิดพ่อหน่อย
พ่ออันเฟก
อันเฟดอันเฟด
อันเฟก
เออ
Hello อันเฟก I love you too love you too much very much so much. Happy birthday to you. I like you you like I.
Yeah.
You like ขนมจีน I don't like ขนมจีน for you.
Yeah.
อ่ะ อ่ะดูอ้าวคิดไม่ออก
Day unfair Happy birthday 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 Happy birthday Happy birthday unfair
ขอบคุณอัลเฟส เว้ยเราต้องอวยพรให้ พระเจ้าสิพ่อเป็นคริสเตียนใช่ไหม
คิดตัง
พ่อเป็นคริสตัง
พ่อชอบคิดตัง
ขอให้พ่อ เก็บตังค์กับทุกคนที่ผ่านเข้ามาในชีวิตเพราะว่าพ่อคิดตังค์อย่างเดียวเลย
ใช่ พ่ อเป็นคริสตังนะครับ
อะไรของกูเนี่ยไม่เป็นไรเด้อ
แต่หน้ามึงออกไหมเนี่ย
ออกแล้ว
เฮ้ยนี่เพื่อนเอาชูให้เพื่อนดู
นี่
นี่มันใสกิ้งขึ้นเยอะนะเพื่อน
ใส่ขึ้นแล้วนี่เมื่อกี้แบบว่าตอนทำนิดนึง
เฮ้ย เอาขอท่อนมึงร้องยังไงนะเปิดเพลงนี้เปิดเพลงนี้ดิท่อนร้องไงนะรถทัวร์รถบัสรถไฟ
รถเมล์รถบัสและรถไฟ
หมอกล้องหนีไม่ต้องเขินไม่มีอะไรนะเขิน
รถเมล์รถบัสและรถไฟ
ชีวิตพวกมึงเนี่ย
เอาร้องให้จบเลยไปเนื้อแซ่บ
ลืม จะนั่งรถเมล์รถบัสและรถไฟจะนั่งรถเบนซ์จะนั่งฮุนไดไปกินของหวานรับประทานขนมไทยด้วยกันไหมเราจะมาสนใจสักกับเบือเรือ
หาเพื่อนมาฆ่าแท้ๆ นะ ปิดเลย
มึงมาคุยด้านหน้าไหม
รบก็มีให้
ไม่เอาเลยเลย
พอละลืม
ไม่แต่ว่าถ้าให้จ๊อบพูดจริงเดี๋ยวหลังๆเริ่มมีอุปกรณ์เกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ไอแท็บเล็ตต้องให้จ๊อบเป็นคนช่วยขาย
ได้พี่
ใครเลือกแต่งหน้าให้มึงเนี่ยกูถามจริง
ดีแล้วก่อนมาขายคอมพิวเตอร์มึงมาขายหน้าก่อนดิ
มาถึงก็ใส่เลย
อ่ะเฮ้ยแต่ผมชอบจริงนะขัดอันเนี้ยก็คือมันทำให้รองเท้าของคุณเนี่ยสะอาดเลยจริงๆอันนี้เราขายบ่อยแล้วแหละ
ใช่ครับสะอาด ใช่
นี่ดู
ออกง่ายด้วย
วันนี้ราคาเท่าไหร่จ๊อบ
189 บาทครับ
189 บาทโอ
ใช่ครับ จากราคาปกติ290
้ย
บาทครับตอนนี้ลดเหลือ189 บาทครับผม
นี่
ออกง่ายมากเลยนะแบบว่าซักแบบว่ามันเป็นคลีนเนอร์
ดีเลย อะไรจะระเบิดอะแป๊บนึง
9 บาทจาก 3,027 บาท เหลือ 999 บาททุกคน
น้ำหอมที่เป็นเกรดพรีเมียมครับ
โปรเนี้ย คุ้มจริง ๆ ค่ะทุกคน
สวัสดีครับ
สวยมาก
ฟ้าร้อง พอละมัน เราไม่ต้องร้องเยอะหรอกเราขายของกันดีกว่าเพราะว่าผม
โอเค
วันนี้พอ
นี่ขายอะไรกันอยู่
ช่วยกัน
มาเนี่ย
มาดามฟิน
ผม น้ำหนักผอมพอดีเลยนะครับคุณรู้ไหมครับ
มีคนไปฟ้องเมื่อวาน
ว่าครับ
ว่าเจี๊ยบผอมแล้ว
ใช่ครับภายในแค่30 วันผมลงเป็น
10 โล
ทำได้แล้วครับผม
เก่งว่ะ
ใช่ครับ <laughs> สบายดีนะครับผมไม่ได้เจอนานมากมายเลย
สบายดีคุณสบายดีไหม
นั่นคือคุณนี่สวยแบบดาราฝรั่งพุ่งเข้ามาเลย นี่คุณมาคูบอลนะครับผมเหมือนจะต่างจังหวัดทำไมคุณต้องสวยอะไรขนาดนี้
ขอถามอันนึงได้ไหมไปอีเวนต์มาแต่ขอถามอันนึงได้ไหม ใครที่มาสอนกีตาร์นะ
ไม่มีครับผม น้องเพลงหรือเปล่าผมมาร้องเพลงน้องเพลงอยู่ทุกวันนี้ไปเรามาแล้วข้อไข่ของคุณฝามิดชิดเพื่อนๆดูนี่ให้ดูหน้าตาก่อน
อ๋อหรอหรออ๋อหรออ๋อ
มันจะมีอยู่4ชนิดนะครับ
หล่อไหมครับ
เวลาเปิดทุกครั้งผมกินหมดทุกครั้งเลยเนี่ย
จริงๆ
จริง
เพราะว่าคือเห็นกระปุกแบบนี้แต่พอกินปุ๊บเนี่ย หมดเพราะว่ามันอร่อยนะแล้วยิ่งความอร่อย
มันหยุดกินไม่ได้
ความเผ็ดเนี่ยไม่ได้เผ็ดเกินด้วยนะพี่มันเป็นเผ็ดที่กินแล้วกำลังอร่อยกำลังดีไม่เหมือนมดไม่เหมือนยำมดเผ็ดชิบหาย
ไม่ยำมดไม่ได้เผ็ดอย่างเดียววันทูฮอ คอเค็ม
ไม่เค็มทุกคนกินอร่อยหมดมีเรากินไม่อร่อยอยู่คนเดียว
เค็ม
ไม่เค็มถามทุกคนอ่ะทุกคนที่กินไม่เค็ม
ใช่ไหมคะ
ไม่มีอร่อยทุกคน
เผ็ดอ๋อ
ยำมดผมกินยำมดนะมันแต่ก่อนกินไม่เป็นนะพอสั่งปุ๊บพี่นี่ไม่เอาเป็นไงอร่อยไหมพี่อร่อยอยู่พี่แซมก็กินไอวี่ก็กินไอเบสก็กินมึงเนี่ยตัวดีเลยตอนแรกไม่กินเป็นไงตอนนี้ไปยืนโบกเขา
อร่อยมาก
หมด
หมดเลยอย่างเดียวอ่ะ
มา นี่ ใส่กับข้าวงี้ไปเลยนะเพื่อนๆผมกินให้อ่ะมาบอกสรรพคุณดูอ่านทีละอันเลยอ่านแบบชัดๆเลยว่ามีดีอย่างไรบ้างน้ำพริกนี่เป็นสิ่งที่หลายคนเนี่ยต้องมีติดบ้านนะครับเพราะว่า กินง่ายคือเปิดฝาใส่ข้าวกับข้าวปุ๊บกินได้เลย
ครับผมสำหรับน้ำพริก
ช่วงนี้หน้าตากำลังได้เดี๋ยวไหนหาอะไรแต่งตัวเล่นแบบนี้เดี๋ยว
สำหรับน้ำพริกน้ำย้อย นะครับผม มันมีรสชาติความจัดจ้านนะครับผมกรอบไม่ขมนะครับและที่สำคัญมุสลิมสามารถรับประทานได้นะครับมังสวิรัติสามารถรับประทานได้นะครับผมอันนี้ครับส่วน
ต่อไปปลาดุกฟู
ปลาดุกฟูสักครู่นะครับ
ก็คือจะมี4อย่างครับ มีน้ำย้อย มีปลาดุกฟูผัดพริกขิง มีปลาร้าบองผัดสุก มีน้ำพริกตาแดงสายมู ก็คือผลิตจากน้ำพริกมีแบบ4กระปุกนะครับเพื่อนๆลองเลือกตัวเลือกดูครับ
อร่อยมาก อร่อยมาก
4กระปุกในราคาจากปกติ436เหลือ389 บาท กระปุกไม่ถึง100อ่ะ
ต้องบอกว่ากินเปล่าได้เลย
อันนี้ แต่กินกับข้าวก็ยิ่งอร่อยเพราะว่า
ใช่ มันจะกลมกล่อม
มันจะได้ไม่หมดไวเกิน
ที่ฉันจะผมจะทำให้คุณนั้นรู้ว่ารักของผมต้องลงทุนทำให้คุณ กรรมทำเหมือนผม อ้าว คนของไม่
ถ้าไม่อยากพลาดคลิปเนื้อหาสาระบันเทิงอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ